ผอ.แขวงทางหลวงกาญจนบุรีเตือนระวังการจราจรเหมางานราวกั้นอันตรายตอนแยกวังโพโรงพยาบาลไทรโยคและจ้างเหมางานป้ายข้างทางทางหลวงหมายเลขสามสองสามแก่งประลอมทองผาภูมิ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชาญพินิจพินิจศักดิ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาญจนบุรีกล่าวว่ากรมทางหลวงโดยแขวงทางหลวงกาญจนบุรีขอประชาสัมพันธ์โครงการงานก่อสร้างบนทางหลวงจ้างเหมางาน ราวกั้นอันตรายทางหลวงหมายเลขสามสามสี่สาม งานก่อสร้างบนทางหลวงจ้างเหมางานราวกันอันตราย ทางหลวงหมายเลขสามสามสี่สามตอนควบคุม ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตอนแยกวังโพโรงพยาบาลไทรโยคระหว่างกิโลเมตรที่ สามบวกห้าสองหก ถึงกิโลเมตรที่ สามบวกเจ็ดห้าศูนย์ ดำเนินการตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคม ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจ้างเหมางานป้ายข้างทางทางหลวงหมายเลขสามสองสาม ตอนควบคุม ศูนย์สองศูนย์ห้า ตอนแก่งประลอมทองผาภูมิระหว่างกิโลเมตรที่ หนึ่งสี่เก้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งเก้าห้าบวกสี่ศูนย์ศูนย์ เป็นตอนตอนดำเนินการตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างดำเนินการอาจทำให้ไม่ได้รับความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนทั่วไป กรมทางหลวงต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้และขอให้ประชาชนใช้เส้นทางอย่างระมัดระวังหากมีความจำเป็นต้องเดินทางโปรดระมัดระวังและเผื่อระยะเวลาในการเดินทางรวมทั้งขอความร่วมมือผู้ใช้ทางปฏิบัติตามป้ายเตือน ป้ายแนะนำทางเลี่ยงและสัญญาณจราจรที่ติดตั้งไว้เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของผู้ใช้ทางทั้งนี้ผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวและประชาชนทั่วไปสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือแจ้งเหตุต่างๆระหว่างดำเนินการได้ที่แขวงทางหลวงกาญจนบุรีโทร ศูนย์ สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก